ตายแล้ว โอ้ย เป็นไดหลังนี่ โอ้ มีตัวหนึ่งอยู่พี่น้อง โอ้ ใส่สวยเลยครับตัวนี้ เอ้ย แจ๋ว บักเอ็ดเป็ดเลยบัดนี้ สุดยอดครับ มาแล้วครับ แต้มแรกมาแล้ว เก็บครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน เอฟซีทุกท่านครับผม พาพี่พาน้องมาใส่ลอบกบครับผม ตรงนี้ครับเพิ่นเกี่ยวข้าวใหม่ครับ ของอ้ายเพิ่นครับ เกี่ยวเมื่อวานนะครับ พอดีอ้ายเอฟซีเพิ่นให้เหยื่อมาหน่อยหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวมาใส่ 10 หลังครับ ใส่ 10 หลัง ใส่บ่หลายพี่น้อง ลองเบิ่งพี่น้อง เพิ่นเกี่ยวข้าวเมื่อวานเนี่ย เกี่ยวข้าว เกี่ยวอยู่สองล็อกพี่น้อง เพื่อใส่อยู่แถบเทิงๆหมดแล้วพี่น้อง มื้ออื่นเช้าค่อยมาลุ้นมายามนำกันเด้อครับ ตอนใส่ก็บ่ได้ถ่ายมันครับผม ไป เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าค่อยมาลุ้นนำกันพี่น้อง เพิ่นตากข้าวพี่น้อง ตากข้าวเต็มทางเลย ไปครับผม เข้าบ้านครับ ตอนนี้ใส่เสร็จแล้วครับผม ตอนใส่ก็บ่ได้ถ่ายมันครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าค่อยมาลุ้นนำกันครับพี่น้อง
สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับผม พาพี่พาน้องมายามลอบกบครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปลุ้นนำกันครับว่าจะมีแต้มมีโตบ่ น้ำมันไหลพี่น้อง ใส่เมื่อวานใส่ไว้ 10 หลังครับผม ไป บ่เว้าหลายอย่าห่างพี่น้อง ไปลุ้นนำกันครับผม ว่าจะมีแต้มมีโตมาฝากพี่ฝากน้องได้รับชมบ่ครับ ไปครับ โอ้ เจ้าของนาเพิ่นปิดน้ำไว้พี่น้อง เพิ่นปิดน้ำไว้อยู่หม่องพุ้นพี่น้อง หม่องทางน้ำไหลอยู่นะครับ น้ำจะไหลลงไปพุ้นครับ เพิ่นปิดน้ำไว้พี่น้อง น้ำขึ้น โอ้ย ท่วมรอบแล้วเนาะบาดนี้ ท่วมรอบกบแล้วพี่น้อง เบิ่งท่าแล้ว โอ้ย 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 สร้างเฮ็ดไปทั่วแท้ น้ำหลายพี่น้อง เบิ่งหลังแรก เป็นแนวใด คือว่า เปิดไฟก่อนพี่น้อง โอ้ย บ่มีหยัง หลังแรกก็ได้ ไม่มีอะไรนะกอไผ่ ไปครับ เก็บครับผม
หลังต่อไปพี่น้อง หลังที่สอง โอ้ หลังว่างั้นมีแตะมด
โอ้ ไคอยู่น้ำบ่ท่วมพี่น้อง น้ำบ่ท่วม แต่ว่าน้ำแห้งหลังนี้ก็ได้ มดขึ้นอีกแล้วนี่ บ่มีหยังอีกดอกนี่นะ โอ้ บ่มีกบหรอกพี่น้อง ไปหลังใหม่เลยครับ
ฟ้าวสองหลังแล้วพี่น้อง บ่มีกบดอก
แต่มีกบแต่บ่มีพี่น้องเอ้ย ฟ้าวอีกแล้ว มดขึ้นพี่น้อง โอ้ย ไป หลังใหม่ครับ
โอ้ย ฟ้าวสามหลังแล้วเด้อพี่น้อง บ่มีกบบ่ ตายแล้ว
โอ้ย เป็นได้หลังนี่ โอ้ มีตัวหนึ่งอยู่พี่น้อง โอ้ ใส่สวยเลยครับตัวนี้ เอ้ย เจ๋ว บักเอ็ดเป็ดเลยวะเนี่ย สุดยอดครับ มาแล้วครับ แต้มแรกมาแล้ว เก็บครับผม
ไป หลังต่อไปครับ ได้ละแต้มหนึ่ง บ่ค่อยมีกบบ่ปีนี้ โอ้ อันนี้จั่งใดเงียบๆ
ซี่เงียบๆ นั่นไง บ่คือดอก บ่มีหยังพี่น้อง ไป หลังใหม่
ฟ้าวหลายหลังพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว
โอ้ บ่มีกบ บ่คือดอกพี่น้องเอ้ย บ่มีกบพี่น้อง หลังใหม่ครับ จะหมดแล้วล่ะ
อย่าว่าลอบหายเด้อ
คือว่าลอบหาย อ๋อ บัด ลอบหายแท้พี่น้อง ว่าอยู่แถวนี้ ขออนุญาตหาก่อนพี่น้อง พี่ฟังพี่ โอ้ มีอยู่แต้มหนึ่งพี่น้อง ขมออยู่เนี่ย กบน้อย กบน้อย กบไม้ครับ เก็บเลยครับผม
ฝนลงเม็ดแล้วพี่น้อง ฝนเล่นปอกแปกปอกแปกครับ
โอ้ย บ่มีกบแล้วพี่น้อง เบิ่งท่าละ ห้อยอีหยังเขี่ย มุ่นปุยๆ เลย ห้อย บ่ห้อยหนูก็ห้อยหมานะพี่น้อง บ่มีหยัง บ่มีกบพี่น้อง เดี๋ยวอีกหลังหนึ่งจักอยู่ไสพี่น้อง เดี๋ยวไปหาก่อน
พอแล้วพี่น้อง คุณเฮ็ดขมออยู่ หลงเหง บ่มีดอกกบพี่น้องเอ้ย กบทางบ้านผมเริ่มหายากพี่น้อง
มันบ่คือแต่ก่อนนี่ <coughs> บ่มีหยัง ขอเก็บเลยครับผม โอ้ย
อ่ะ มีผลงานมาฝากพี่ฝากน้องสอง
แต้มพี่น้อง ใส่กบ ใส่ลอบกบ
10 หลังครับผม เหยื่อมันเหม็นโพดพี่น้อง เหยื่อมันเน่าครับ ปลาเพิ่นเอา อ้ายเพิ่นเอาให้ไปเอาเมื่อวานน่ะ ปลามันเน่า เพิ่นเอาตากแดดไว้ ทีนี้มันเลยเน่าคัก มีกลิ่นเหม็นคัก มันกบก็บ่ค่อยเข้าปานใดพี่น้อง ถึงกบบ่ค่อยมีนำพี่น้อง แถวบ้านผม เริ่มหายากแล้ว มันบ่คือปีก่อนๆ นี่ครับ ปีก่อนๆ นี่พอหาได้อยู่ครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่ อ่ะ มีผลงานมาฝากพี่ฝากน้องสองแต้มครับผม พอได้ป่นอยู่ดอก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต๊ะคนบ้านเด้อ เป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นไงอีก จะลงให้พี่น้องได้รับชมครับ คลิปนี้บ่าวต๊ะขอลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ